สวัสดีครับผมสวัสดีทั้งสองท่านเลย
สวัสดี
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะ แนะนำชื่อก่อนครับ
อ่าผมสุรเชนครับ สุรเชน ยาวิละครับชื่อน่าอ่า
นามสกุล เดียวกันว่า
ไม่ใช่เรื่องเดียว
นามสกุลเดียวกัน
คนนี้ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อรัชนีค่ะ
ชื่อเล่นนี้
ชื่อเล่นเชนครับ
เชน
หยกค่ะ
อ๋อพี่เชนพี่หยกนะ
ค่ะ
อ๋อเรียกพี่เชนพี่หยกละกันก็เราเพิ่งจบคอร์สกี่วันครับ
สิบวัน
สิบวัน
ที่ไหนเอ่ย
อ่าศูนย์
ที่
ศูนย์ธรรมะ
วิปัสสนาศูนย์วิปัสสนาสุวรรณาครับ
สุวรรณา
สุวรรณาจังหวัด ขอน
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเอ่อพี่เชนกับพี่ ลืมอะไรนะ
ยก
หยกค่ะ
พี่หยกพี่เชนกับพี่หยกอยู่จังหวัดไหนฮะ
อยู่พะเยาครับ
พะเยาเหรอเอาแล้วมานี่ได้ไงอ่ะ
ครับผม ก็
ขับรถมา
<laughs> เออพะเยานะครับพะเยานี่เหนือนะ
อันนี้มุกใช่ไหม
เหนือค่ะ
เหนือครับ
อ่าเรามา
เกือบจะเหนือสุดละเออก็
ใช่แล้วมามาได้ไงยังไงเออที่มา
ก็ ก็เริ่มเริ่มเริ่มต้นจากเอ่อ อยากจะปฏิบัติธรรมทีเนี้ยก็
ครับ
ก็เลยเอ่อเริ่มค้นหาละในในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับว่า
อืม
เออมีมีที่ไหนบ้างมีวัดไหนบ้างมีสถาน
อ๋อตอนนั้นคำว่าปฏิบัติธรรมก็คือไม่ได้รู้ว่าขอเป็นวัดที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ที่ไหนก็ได้ครับแต่ว่าขอขอขอเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะที่ที่มันพอดีกับว่าเราว่างด้วยแล้วก็เป็น
อ๋อ พอดีกับที่เราตรงนี้
เป็นเป็นช่วงเวลาที่ ที่เราเอ่ออยากจะได้ให้ได้อะไรมากที่สุดก็คือมันจะต้องมีมันจะต้องนานนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
พอดีมาเจอว่าเอ้ย
วันสองวันอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มัน มันไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยพอดีมีเวลาว่างก็เลยอ่า ลองหาที่มันแบบ
หาอืม
เจ็ดวันสิบวัน
ครับผม
ไปเลยอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลย อ่ามามาเจอมาเจอที่นี่แหละที่อ่า ของท่านโกเอ็นก้าเนาะที่ว่ามีผมก็เจออ่าหลายๆที่ ทีนี้ผมก็จะมาไล่ดูทุกศูนย์เลยครับว่า
เป็นยังไง
อ่า เป็นยังไงคือเอ่อ standard อะผมผมอ่านแล้วล่ะว่าเออ standard เดียวกันหมดทีนี้
อืมอืมวิธีที่นี่ เหมือนเอามาเปรียบเทียบกันแต่ละที่ใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ได้เอ่อก็ไม่เชิงประมาณนั้นก็เอ่อจะเปรียบเทียบในเรื่องของเวลามากกว่าว่า
เวลาเวลา
เวลาที่ผมว่างเนี้ยไปตรงกับศูนย์ไหนซึ่งผมก็สามารถไปได้ทุกที่แหละครับในใน
ครับผมอืมอืม
ในประเทศไทยเนาะ ก็มีความตั้งใจแล้วก็เลยอ่าก็ก็ที่นี่แหละเป็น
เหมือนกับกำลังกำลังมีมีมีหลายช้อยแต่กำลังคัดเลือกใช่ไหมครับกำลังคัดเลือกว่าจะที่ไหน
เป็นที่ที่ตรง ตรงเรื่อง อ่าคัน ก็คือว่าจริงๆอ่ะ ผมผมเลือกที่ปากช่องเอ้ยผมเลือกที่ผมลง
อ๋อเดี๋ยวนะหมายถึงตอนนั้นที่เอาเอามาเลือกนี่ก็คือมีที่อื่นด้วยไหมที่ไม่ได้ใช่แนวทางนี้
ลงปากช่องไว้ก่อน ที่ที่ตรงกับช่วงเวลาพักของผมเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นเป็นของอาจารย์โอแห่งอานี่แหละแต่ว่าเลือกที่อื่น
อ่าเลือกเลือกของท่านโกเอนก้าเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
รู้เรารู้จักรู้จักของท่านอาจารย์โกเอ็นก้าได้ยังไง
ก็ก็ก็เลือกจากว่าเอ่ออยากจะปฏิบัติธรรมนั่นแหละครับ
ไม่
แล้วก็ดู
ดูว่าเขาไปปฏิบัติที่ไหนกันบ้าง
ดูมันมีที่ไหนกันบ้างที่
แล้วมันมาขึ้นอันนี้
เออ
ที่เรา
ใช่ไหมครับ
ก็ก็ขึ้นมาเอ่อมีมีทั้งวัดทั้ง
อ๋อก็คือ
อะไรหลาย ๆ อย่างแล้วผมก็เลือกว่า
ไม่ได้ยินจากที่ใครบอกใครเล่าอะไรมาก่อนเลย ไปเปิดเปิดขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วมันก็มีที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็มาเจออันนี้
ใช่ครับ
อ๋อที่มาที่ไปก็คือไม่ได้ไม่ได้มีมาก่อนไม่ได้เคยได้ยินมาก่อนอะไรเลยเพียงแต่ว่าช่วงนี้อยากจะปฏิบัติ
ครับ
อ๋อโอ้โหธรรมะจัดสรร
แต่ว่า ก็ก็มีเวลาว่างที่ที่ผมสามารถลงได้ในปีปีนี้ก็จะมีแค่ปากช่องกับที่นี่ที่ที่ตรง
ตรงเวลา
กับกับช่วงผมพักนะครับ ก็คือ ก็เลยปากช่องเขาก็ยังไม่ตอบรับแต่แต่ว่ามันเป็นช่วงเดือนสิงหา
อืม
ทีเนี้ยที่นี่เลยได้ก่อน
อ๋อ
ก็เลยมีโอกาสก่อน
แล้วหมายทำไมถึงมาคู่แพ็คคู่ได้
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาปฏิบัติธรรมที่ขอนแก่น ถ้าจะไปก็ไปแล้วแต่ละกัน <laughs> เขาก็จะถามหนูแบบนี้ว่าจะไปไหมให้สมัครเองนะ
เออ
ถ้าไปก็ไปด้วยกันก็ได้แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเขาให้แยกนั่นนู่นนี่นะหนูไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าพอดีว่าได้ยินในส่วนตรงนี้ได้ยินจากเพื่อนที่เขาอยู่ปราจีนบุรีเคยได้ยินค่ะว่า
เออเออ อ่าเคยได้ยินมาใช่ไหมครับอ๋อ
เราไม่มีเวลาไปสิบวันเราก็ค่อยๆทำของเราไปเขาพูดแบบนี้หยกก็เลยบอกว่าอ๋อหยกลงเนี่ยหยกเข้ามาดูเหมือนกันว่าหยกจะลงไปตรงนี้เขาบอกว่าดีมากเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็เป็นมาตรฐานเดียวกัน
อ่า
พอดีว่าแฟนก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นก็เดี๋ยวลงอันนี้เขาลงของเขาคนเดียวเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้หนูดูว่าเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนนะ
เออ
ถ้าจะไปอ่ะ นั่งสมาธินานนะนั่งได้ไหม
มีขู่มีขู่ด้วย
<laughs> มีโค
วัดใจก่อนว่าจะผ่านไหมเพราะมันต้องสิบวันเนาะก็เลยต้องวัดใจก่อนอืม
ใช่ คือแบบ ใช่ค่ะคือแบบไปถึงต้องนั่งนะแล้วจะนั่งไหวไหมเขาให้นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงโคแบบนี้เลยนะ
แบบมีการขู่ไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
กฎระเบียบ
คือเป็นเป็นด่านคัดเลือกด่านแรกเลยใช่ไหม
<laughs>
เพราะว่าต้องต้องมีความตั้งใจก่อนเพราะว่าผมดูผมดูกฎระเบียบแล้วว่าเออเขาเข้ม
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นเออใช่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 
เขาเคร่งมาก
งวดที่นี่เข้ม
คือคือเราศึกษา
เออ
งวดมาก
มาแล้วว่ามันก็ไม่ใช่ เบาๆเลยก็เลยมาสกรีนก่อนว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
ขู่ก่อน
ครับ
คราวนี้เราเราทำอะไรทำไมถึงมาได้ทำงานหรือเปล่าหรือว่าเป็นแม่บ้านอย่างเดียว ถึงได้มาได้
ของผม ของผมทำงานทำงานครับ
คนนี้เขาทำงานไปประจำประจำ
แต่ แต่ว่าเป็นงานเป็นกะ
อ่า ครับผมว่า
ก็คือทำสามอาทิตย์พักสามอาทิตย์เนี้ยก็จะมีเวลา
โอเคโอเค
แต่แต่หนูก็จะอยู่บ้านเป็นฟรีแลนซ์
สามอาทิตย์
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์มันก็เลยลงตัวเลยโอ้โหยิ่งกว่าจัดสรรเลยเลยเนี่ย
<laughs> ทำทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้พอมาปฏิบัติแล้วเป็นไงบ้างครับ ตอบโจทย์เราไหม ที่เราค้นหาที่เราคิดว่ามัน
ยิ่งกว่าตอบโจทย์อีกนะ
ผมว่าใช่เลยนะ
เลยบอกว่า เดี๋ยว
<laughs> มากกว่าตอบโจทย์
เอาเอาเอานี้ก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ายิ่งกว่าตอบโจทย์อีก
ใช่
โอ้โห
เป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกหนูรู้สึกแค่ว่าหนูอยากมาเรียนรู้แค่การนั่งสมาธิ
รู้แค่นั่งสมาธินั่งสมาธิอ่า
รู้แค่หนึ่งคือเขาบอกว่านั่งสมาธิมันปวดขานะมันอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะมันเข่งนะ
อืม อืม
แต่หนูไม่ได้คิดเรื่องสวดเรื่องอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเคยปฏิบัติพวกเหล่านี้มา
อืม
แล้วพอเรามานั่งวันแรกปุ๊บอ่ะ มันเห็นความจิตตัวเอง มันเห็นความที่แบบ โอ้ทำไมมันปวดขาขนาดนี้
อืม
ทำไมมันทรมานแล้วเขานั่งกันยังไง
ก็ก็รอก็รอคำพูดอยู่ที่ว่าทรมานเนี่ยแหละเดี๋ยว รอคำนี้อยู่
อ๋อ
<laughs>
ครับผม
คำเดียวนี่
สามวันแรกเนี่ยก่อนวิปัสสนาใช่ไหม
คือแบบ นี่หลังนี่คือแบบ
โอ้ทำไมมันทรมานรอคำนี้อยู่
คือแบบว่า คือแบบโอ้แล้วเราจะนั่งได้ยังไง เราจะนั่งได้กี่วันปวดขึ้นมาหมดใช่ค่ะ
ถามตัวเองตลอดคุยกับตัวเองตลอด
คุยกับตัวเองตลอด คนอื่นยังนั่งได้เว้ยทำไมเราจะนั่งไม่ได้
เออเออ
มองมองคนอื่นอายุเยอะกว่าเราอีกเขายังนั่งได้เว้ย
ทำไมนิ่งเป็นพระพุทธรูปเลยความปวดเป็นเฉพาะตัวฉันคนเดียวเหรออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะคือจนขาสั่นแบบนี้เลย แล้วเราก็ตั้งจะพอดีว่าตอนนั้นคืนอาจารย์เขาก็จะมีอ่า
คำสอน
ใช่ค่ะ มีคำสอนว่าที่เรานั่งมันเจออะไรมันเป็นยังไงทำไมเราต้องมาเจอ
อ่าแล้วก็คำธรรมบรรยาย
ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้หนูมองเห็น
อืม
คำว่า หนูไม่เคยรู้คำว่าอนิจจัง อนัตตา อุเบกขา
อุเบกขา หลายคนเลยก็เพิ่งจะรู้จักคำว่าอุเบกขามันคืออย่างนี้เองเหรอ
ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแล้วจะมันคืออะไรอุเบกขานี่มันเป็นยังไง
อ่าขันธ์ห้า
ทำไมมันต้องมาอุเบกขา ก็คนมันเจ็บจะตายแล้วเนี่ย